สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเจลูกสาวในวันนี้ครับ ครับ มาอึ่งไหม <laughs> ครับ นี่ครับที่ตลาดเชียงยืนนะครับ ตลาดเย็นเชียงยืนครับ ไข่มดแดงไหม ครับ
ใช่เหรอซื้อแล้วนะจ้า
<laughs> นะครับ นี่ครับแม่พวงมาลัยครับที่ตลาดเย็นเชียงยืนนะครับวันนี้ พามาดูนะครับ ลองกองมะม่วงนะครับกล้วย โอ้โหเยอะมากเลยครับ น่ากินมาก ครับกินทุกอย่างที่น่ากินนะครับ ส้ม นะครับ ตลาดเย็นเชียงยืนนะครับตลาดนี้คือผลไม้ โอ้โหน่ากินมากเลยครับ อย่าลืมติดตามผมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเจลูกอีสานในวันนี้นะครับ ส้มครับ มังคุด น่ากินทุกอย่างเลยครับ นะครับ ลำไยไฟ ทุเรียนก็มีนะฮะ ผลไม้น่ากินมากๆเลยครับดูครับทุเรียน หมอนทองนะครับ เดี๋ยวจะซื้อทุเรียนไปกินนะครับ มีลองกอง มังคุด ตลาดเย็นเชียงยืนนะครับอย่าลืมนะครับ นี่เป็นผลไม้นะครับ ช่วงนี้ผลไม้เยอะนะครับโอ้โหทุเรียนเยอะมากเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยฮะดีเจลูกอีสานในวันนี้นะครับ วันนี้ผมเดินดูผลไม้ครับ น่ากินมากๆเลยนะครับ เห็นแล้ว ที่เมืองนอกครับ ช่วงนี้ผลไม้มีเยอะนะครับ ผมจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเจลูกอีสานในวันนี้ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเจลูกอีสานในวันนี้นะครับ นี่ครับวันนี้ผมซื้อทุเรียนนะครับที่ตลาดเช้าตลาดเย็นเชียงยืนนะครับ วันนี้ผลไม้มีทุกอย่างเลย นะครับ โอเคครับโอเคนี่ครับเท่าไหร่ครับ ได้ครับได้เอาเลยครับ โอเคครับ นะครับ สั่งลูกหนึ่งเลยครับ ทุเรียนนะครับ ให้พ่อค้าปอกให้ใหม่เลย ที่ตลาดเย็นเชียงยืนนะครับ อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
อันนี้แกะเลยไหมครับ
แกะเลยครับแกะเลยครับ หมอนทองนะครับ นี่โลเท่าไหร่ครับหมอนทอง
140ครับ
โล140นะครับถูกกว่าข้างทางอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมไปซื้อ ที่โคราชแต่เป็นชะนี150
ใช่ครับชะนีก็มีครับโลละ100
ครับไม่ซื้อที่โคราชไงวันนั้น150แต่เป็นเขาบอกหมอนทองแต่เป็นชะนีไง
ครับ
อ๋อชะนีโลละ100ครับหมอนทองโลละ140ไม่แพงนะครับ อยากกินแบบไหนพ่อค้าเขา เราเลือกได้เลยครับ แกะให้เห็นนะครับ นี่ครับ มีผลไม้ด้วยครับ มาเลยครับเยอะนะครับ ที่ตลาด เชียงยืนนะครับ นะครับพ่อค้าปอกทุเรียนครับ200ช่วงนี้ผลไม้มีเยอะเลย นี่ครับ พ่อค้ากำลังปอกนะครับ ทุเรียนนะครับ เป็นแต่กินนะครับทุเรียนหมอนทองครับให้พ่อค้า ปอกเลยครับ นี่ครับ เห็นนะครับทุเรียนนะครับ ปอกราคาไม่แพงนะครับ นะครับ ซื้อทุเรียนเยอะมากเลย เห็นนะแซ่บกับทุเรียนครับหมอนทอง นี่ครับ ไม่แพงนะครับช่วงนี้ หมอนทอง โลละ140ชะนี100เดียวครับ ดูครับ
บางนั้นหน่วยละอะไรเอ่ยป่าวะ หน่วยละ30 บาท
นะครับ260ใช่ไหมครับ นะอย่าลืมนะครับ ตลาดเช้าเชียงยืนนะครับ ให้ดูผลไม้นะครับ ตลาดเย็นนะครับ ที่อำเภอเชียงยืนครับ จบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ